สวัสดีค่ะ นี่คือพ่อปู่ปาริจิตเด้อค่ะ มื้อนี้มานาลุงพล มาขอพรพ่อปู่ปาริจิต ให้เพิ่นซอย ให้ผ่านกฎกติกาของ YouTube ไวแหน่ เพราะป้าปีเพิ่งเฮ็ดได้บ่กี่เดือนนี่ล่ะ เฮ็ดจริงๆนะก็ประมาณเดือนหนึ่งละมั้ง นี่ล่ะป้าปีก็จึงจะมากราบขอพรพ่อปู่ให้ปาริจิตให้ซอยลูกแหน่ ให้ลูกเฮ็ด YouTube สำเร็จภายในสามเดือนแหน่เถินพ่อปู่เอ้ย นี่คือพ่อปู่ปาริจิต แล้วนี่นี่คือคาถา เห็นบ่ป้าก็บ่เห็น นี่คือคาถาบูชาองค์ปู่ปาริจิตเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากสิขอพรเพิ่นให้พ่อปู่เพิ่นซอยอิหยังก็เชิญ อ่า ขอพรได้เลยเด้อค่ะ ตามไลน์นี่ล่ะค่ะ พู้นพ่อปู่เพิ่นงามเด้ค่ะ งามอีหลี แล้วนี่ก็สิมี อืม ป้าก็บ่รู้แม่นอันเพิ่นคืออิหยัง องค์อิหยังก็บ่รู้ อืม บ่รู้ค่ะ บ่รู้จัก แต่สวยมาก สวยมากค่ะ อืม อืม ค่ะ นี่ มาเมืองค่ะ มาเมือง นี่ นี่พ่อปู่ พ่อปู่ปาริจิตเด้อจ้ะ นี่ โอ้ย งามคักงามแน่ พ่อปู่ปาริจิต เพิ่นใจดีพร้อม อืม ผู้ใดอยากได้หยังขอพรเพิ่นได้หมดค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ พ่อปู่ปาริจิตนี่ เพิ่นเป็นพ่อปู่ที่ให้เด้ค่ะ ให้ทุกคนว่าแต่ทุกคนขอให้โลดค่ะ แล้วที่นี่เฮามาเมืองเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้สิเป็นบริวารของเพิ่นเด้อค่ะ โอ้ย ลมลมอันนี้เป็นบริวารของเพิ่นนี่เป็นนาค นาคบริวารค่ะ อันนี้ประจำวันพุธตอนกลางคืนเด้อค่ะ นี่เป็นนาคบริวารประจำวันพุธตอนกลางคืนค่ะ งามบ่คะ สวยงามหลายค่ะ สวยงามหลายแน่เนาะค่ะ พูนไป นี่นาค นาควันพุธตอนกลางคืน แล้วนี่เป็นนาคประจำวันเสาร์เด้อค่ะ นี่ นี่ อันนี้นาคประจำวันเสาร์ค่ะ สีม่วงค่ะ สีม่วง ม่วงทอง แล้วก็มีพระประจำวันพระนาคปก อยู่เทิง เอ่อ ดอกบัวค่ะ นี่คือนาค นาคประจำวันเสาร์ค่ะ นี่ นี่ สวยงามค่ะ สวยงาม สวยงามหลายค่ะ แล้วก็บัดที่นี่หางเพิ่นเด้อค่ะ หางเพิ่นสิไปเกี่ยว เกี่ยวอยู่นำกันเด้ค่ะ เอ่อ วันเสาร์กับวันพุธตอนกลางคืนเด้อค่ะเด้อ นะ หางเพิ่นไปเกี่ยว เกี่ยวอยู่นำกัน เป็น เอ่อ ประตูที่เราเดินขึ้นไปเลยค่ะเลย ค่ะ แล้วบัดที่นี่เพิ่นก็สิปลูกต้นไม้เอาไว้เด้ค่ะ เป็นต้น เอ่อ ดอก ดอกมะลิค่ะ มะลิหอม โอ้ย ดอกมะลิก็เหี่ย ขอ เก็บทีเหี่ยเหี่ยอืม อืม หอมค่ะ นี่คือ อ่า มะลิหอมเนาะค่ะ มะลิหอม อืม เฮ้ย ตาย เนี่ย เพิ่นปลูกเอาไว้แล้วก็เพิ่นก็จักปลูกต้นอิหยังไว้อีก นี่ เป็นมะลิหอมไว้ นี่ค่ะ นี่ แล้วที่นี่ก็สิ อ่า ทางเดินขึ้นอีก ที่ถัดกันมานะคะ ก็สิเป็นวันอังคารค่ะ เป็น เอ่อ นาค นาคประจำวันอังคารนะคะ สิเป็นสีหยัง สีชมพูค่ะ นี่ นาค นาคประจำวันอังคาร อืม นี่นาคประจำวันอังคาร สีชมพูเด้อค่ะเด้อ นี่ นี่ โอ้ งามหลาย แล้วก็หางขึ้นไปเกี่ยวเด้อค่ะ หางขึ้นไปเกี่ยวกับนี่ค่ะ นาคประจำวันหยังค่ะ เอ่อ วันอังคารนี่ นาคประจำวันศุกร์เด้อค่ะ นาคประจำวันศุกร์ที่นี่เป็นนาคประจำวันศุกร์เด้อ สี สีนี่ล่ะค่ะ